สวัสดีค่ะ ดิฉันพันจ่าอากาศเอกหญิงสวรักษ์คำหวาน ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ rtarf Weekly Digest ซึ่งจะเป็นรายการที่รวบรวมข่าวประจำสัปดาห์มาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนู พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ตำรวจ ด่านศุลกากรแม่สอด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ประชุมร่วมกับภาคเอกชน และผู้ประกอบการขนส่งสินค้า เพื่อชี้แจงและเน้นย้ำการปฏิบัติตามคำสั่ง ของผู้อำนวยการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดตากค่ะ ในการระงับการใช้ช่องทางบ้านแม่กุหลวง ท่า สี่สิบแปด สำหรับการนำเข้าหรือส่งออกสินค้าผ่านแดน ทั้งนี้ผู้ประกอบการท่าข้ามรับทราบ และพร้อมให้ความร่วมมือ อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้ประกอบการบางรายที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งดังกล่าว อาจขอให้จังหวัดตากกำหนดแนวทางปฏิบัติเฉพาะกรณีต่อไป ทั้งนี้คำสั่งดังกล่าวมีที่มาจากการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้า และตำรวจภูธรภาคห้า ซึ่งพบว่าผู้ต้องหาลอบขนยาบ้าจำนวน สิบแปด ล้านเม็ด ไอซ์จำนวน สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และเคตามีน สามร้อย กิโลกรัม ผ่านช่องทางบ้านแม่กุหลวง ท่า สี่สิบแปด โดยซุกซ่อนในตู้คอนเทนเนอร์ดัดแปลง ที่ข้ามไปฝั่งเมียนมา และนำกลับเข้ามาฝั่งไทย ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และผู้อำนวยการศูนย์สั่งการชายแดนไทย มีคำสั่งระงับใช้ช่องทางดังกล่าว เพื่อป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดข้ามแดนค่ะ แล้วมาต่อกันที่ข่าวที่สองกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงชายแดนจังหวัดตาก เปิดเผยว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทย ขอส่งบุคคลสัญชาติฟิลิปปินส์จำนวน สองร้อยหก คน ที่ถูกล่อลวงไปทำงานผิดกฎหมาย ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา ให้เดินทางกลับภูมิลำเนาผ่านประเทศไทยทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยไทยได้รับหนังสือยืนยันจากสถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย ว่าพร้อมรับชาวฟิลิปปินส์จำนวน สามสิบ คน ผ่านทางจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง บ้านวังตะเคียนใต้ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม และอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ผ่านทางด่านพรมแดนแม่สอดเมียวดีแห่งที่สองเช่นกัน โดยทั้งหมดได้เดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ก่อนออกเดินทางจากประเทศไทย โดยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ข่าวสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด หัวหน้าศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านส่วนหน้า พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสังเกตการณ์ส่งตัวบุคคลสัญชาติกัมพูชา มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และเนปาล ที่อาจเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กลับสู่ประเทศต้นทาง ณ อาคารที่ทำการสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง จังหวัดตาก พร้อมทั้งเน้นย้ำความสำคัญของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เพื่อให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้รับการดูแล และสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปลอดภัยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวประจำสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่กับรายการ rtarf Weekly Digest ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ